แวะมาทักทายกันนะฮะก็พอดีทางขนส่งเขาแจ้งมาให้นำป้ายทะเบียนรถยนต์เข้าไปทำสีใหม่นะครับ ก็เลยจะมาทักทายกันด้วยการทำสีป้ายทะเบียนรถยนต์ใหม่นะครับไปดูกันครับว่าจะเป็นยังไง ก็เริ่มต้นด้วยการถอดป้ายทะเบียนก่อนเลยนะฮะ ก็หมุนน็อตออกจะมีน็อตอยู่4มุมนะ4ตัวนะฮะแต่ตัวหนึ่งนะ รู้สึกว่าจะหมุนไม่ออกนะฮะเป็นเกลียวหวานนะฮะหัวสึกไปแล้วนะหัวแฉกเขาสึกไปนะก็เลยหมุนไม่ออกหมุนออกได้3ตัวนะฮะมาดูกันนะครับว่าจะเอาป้ายออกยังไง เนี่ยครับ ตัวนี้ฮะตัวที่อยู่มุมซ้ายบนนะฮะเนี่ยตัวเนี้ยหมุนไม่ออกนะฮะ ก็มาดูกันนะครับว่าจะเอาป้ายออกยังไงนะฮะเนี่ยหมุนยังไงก็หมุนไม่ออกนะฮะ ก็ พยายามอยู่นานเหมือนกันนะฮะสุดท้าย ป้ายพอ น่าจะพอแกะได้นะฮะก็หาวิธีอยู่นะฮะ แกะแล้วก็ดึงออกมาเลยครับสุดท้ายเอาออกแบบนี้เลยนะฮะ เดี๋ยวไปดูกันครับว่าทำกันยังไงนี่คือป้ายเดิมนะฮะก่อนที่จะทำนะฮะมาดูกันว่าไอเดียของใครจะเป็นยังไงนะฮะมาดูกันว่าผมจะทำยังไงนะฮะ ก็ต้องมีแผ่นเรียบแผ่นหนึ่งนะฮะเนี่ยฮะเป็นแผ่นเรียบนะฮะเป็นแผ่นอะไรก็ได้ที่เป็นแผ่นเรียบนะฮะตัวนี้เป็นแผ่น PE นะฮะ น่าจะเอามาจากไซต์งานนะฮะแผ่นนี้เป็นแผ่นเรียบหนึ่งแผ่นนะฮะ แล้วก็สองก็เป็นสีนะฮะ ไปซื้อสีน้ำมันนะฮะสีตามป้ายทะเบียนของรถแต่ละคนนะฮะอาจจะเป็นสีเขียวหรือสีดำแล้วนะตัวนี้แผ่นป้ายทะเบียนผมสีดำนะฮะผมใช้สีดำนะฮะสีน้ำมันสีดำใช้กระป๋องเล็กก็พอนะฮะนิดหน่อยนะฮะ แต่ตัวนี้ซื้อมานานแล้วน่าจะ3 ปีแล้ว ต้อง ลองดูว่ายังใช้ ไม่ได้ยากนะฮะทำตัวนี้ไม่ได้ยุ่งยากอะไรมากฮะ สีน้ำมันได้แล้วใช่ไหม น่าจะได้นะฮะน่าจะโอเค ผมก็จะเทเลย ตากล้อง แล้วก็จะค่อยๆเทลงไปนะฮะ เทลงไปแล้วเราก็จะกวาดให้พอดีกับแผ่นป้ายทะเบียนรถเรานะฮะความให้เต็มจอไหนลูก
เต็มแล้ว
สำหรับกว้างคูณยาวให้พอดีกับป้ายทะเบียนของเราที่จะวางลงไปนะฮะ แล้วก็ความหนาจากพื้นผิวแผ่นเรียบขึ้นมาเนี่ยของสีที่เราจะทำเนี่ย จะต้องมีความหนาน้อยกว่าตัวหนังสือ หรือตัวพยัญชนะเนี่ยที่นูนขึ้นมาจากผิวของแผ่นป้ายทะเบียนเนี่ยนะฮะแต่ผมก็จะกวาดนะฮะกวาดให้พอดีแล้วก็ดูประมาณนี้ กวาดสีได้เลยนะฮะ กวาดสีให้พอดีกับป้ายทะเบียนนะฮะผมก็ใช้แปรงกวาดเลยนะฮะเนี่ยนะฮะ ดูนะฮะไม่ได้ยากนะฮะทำสีป้ายทะเบียนรถยนต์นะฮะน่าจะน้อยไปอยู่นะฮะสี ตรงไหนบางเราก็กวาดใส่นะฮะสีน้ำมันเขาจะวิ่งใส่กันเอง โดยอัตโนมัติ เนี่ยนะฮะ เราก็ดูว่าเท่าใกล้เคียงกับแผ่นป้ายเรายัง
ยัง
ก็เทลงไปอีก ไม่ต้องซีเรียสเทลงไปเลย
เพราะซื้อใหม่ได้
เนี่ยเทลงไปเลยนะฮะ เทลงไปแล้วก็กวาดเอาแผ่นป้ายทะเบียนเราลองวางดูได้ไหมถ่ายมุมกว้างหน่อยก็ได้โล เนี่ยเอาแผ่นป้ายทะเบียนเราลองวางดูว่าน่าจะใกล้เคียงหรือยัง ระวังเตะฟองสีนะลูกเนี่ยถ้ายังเราก็กวาดแต่งใส่นะฮะให้ใกล้เคียงกับแผ่นป้ายทะเบียนเรานะฮะ เนี่ยนะฮะน่าจะใกล้เคียงแล้วนะฮะทีเนี้ย
ให้มันเหลี่ยมเลย
เราลองดูว่าเราจะวาง เราก็จะดูว่าเวลาเราวางลงไปเนี่ยตัวพยัญชนะต่างๆเนี่ย ตัวเลขและตัวพยัญชนะต่างๆเนี่ยมันจะลงพอดีไหม เราก็ลองเล็งดูความหนาของสีถ้าน้อยไปเราก็เพิ่มลงไปนะฮะเพิ่มลงไป
เพิ่มอีก
เพิ่มลงไปอีกนิด
เพิ่มรอบสอง
กะประมาณให้พอดีนะฮะไม่ให้สีหนากว่า ไม่ให้สีหนากว่าความนูนของตัวพยัญชนะเนี่ยนะฮะเราดูจากด้านหลังก็ได้นะฮะจะมีความหนาอยู่ประมาณ1 มิลนะฮะแค่มิลเดียวนะที่นูนขึ้นมาด้านหน้าอย่างเงี้ยเนี่ย ที่เขานูนขึ้นมาเนี่ยแค่มิลเดียวสีเราก็ต้องน้อยกว่า1มิลนะฮะความหนาของสีเราต้องน้อยกว่า1มิลนะฮะดูนะฮะ ผมจะทำให้ดูนะครับวันนี้เป็นการทำสีป้ายทะเบียนรถยนต์ใหม่สำหรับ
มือใหม่
ใครที่ไม่มีเวลาไปขนส่งนะฮะขนส่งเขาจะแจ้งเรามานะแล้วลองดูครับว่าจะติดไหมนะครับ เราก็วางลงไปเลยนะฮะ เอายูโรลุกขึ้นหน่อยก็ได้วางลงไปเลยนะฮะเนี่ย
แปะ
วางลงไปเลย
แปะ
พึบ แล้วดูกันว่าจะเป็นยังไงนะฮะ วางลงไปแล้วเราก็ปล่อยไว้สักพักนึงแล้วก็กดตัวเลขหน่อยนะฮะกดตัวเลขหน่อย กดตัวเลขหน่อยนึง ถ้าเต็มแผ่นป้ายแล้วก็ เราก็จะยกแง้มดูอย่างนี้นะฮะห้ามยกป้ายตั้งโดยเด็ดขาดนะฮะเนี่ยนะฮะ ก็จะออกมา พอได้นะฮะ แต่ไม่คมเท่าไหร่
ไม่คุ้ม
ไม่คมเท่าไหร่แต้มเอาก็ได้เก็บเอานิดหน่อยเนี่ยจะประมาณนี้ พอเราได้ออกมาประมาณนี้เห็นไหม เราก็ ตากให้แห้งทีเนี้ยตากโดยท่าคว่ำเหมือนเดิมนะฮะห้ามยกตั้งนะฮะจนกว่าสีจะแห้งนะฮะ เดี๋ยวยกนี้ลงมาเก็บก่อนนะตากท่านี้ให้ตากท่านี้นะฮะโล
จากท่าเดิม
เดี๋ยว
ปล่อยเลย
โอ้ยโดนฝั่งโน้นลบเลยมั้ง เนี่ยเราก็จะตากท่านี้นะครับจนกว่าจะแห้งนะฮะห้ามยกตั้งเด็ดขาดนะฮะ ถ้ายกตั้งในสีน้ำมันเนี่ยไหลลื่นได้เร็วนะเขาจะวิ่งเร็วทันทีนะฮะ
เร็วมากอย่างกับนักวิ่งมาราธอน
เราต้องก้มดูแบบนี้เท่านั้น
ต้องก้มดูแบบนี้เท่านั้น
ก็เป็นอันว่าเสร็จเรียบร้อยแล้วก็ประกอบกลับคืนนะครับใช้เวลาประมาณ1 ชั่วโมงนะครับ ก็จะได้ประมาณนี้นะฮะก็ใกล้เคียงนะฮะ เกือบถ้าความหนาของสีเนี่ยไม่เกินนะฮะจะสวยมากนะฮะถ้าทำวิธีนี้นะ ก็ลองดูนะฮะว่าใครจะทำวิธีไหนนะฮะสำหรับวิธีนี้ก็โอเคนะครับ ถือว่าใช้ได้เป็น พื้นฐานการทำที่แบบว่าถ้าทำพอดีนะจะออกมาสวยกว่านี้เยอะนะครับลองทำกันดูครับสำหรับคลิปนี้เป็นแต่เพียงเท่านี้สวัสดีครับ